เยี่ยม
นึกว่าเนาะปาดินวาโกงานโอ้นี่งานกับว่าแม่นบ่
เราตัว
ตัวนับบุญเฮีย
เชื่อไหม ตอนที่เจอกันรอบแรกนู้นผมพิมพ์ไปทางนู้นคนละงานกันเลยโอ้อายเขาชิบหายเลยเขาไปจอยังมึนอ่ะ แล้วก็จะไม่รู้ด้วยเหมือนกัน
พูดเลย
แล้วเคยย่างขึ้นแล้วเคยย่างจังสัน
มองรอเลยเสียงเซ่ได้เจ้าเลย
น้ำใส เนาะ เดินเจอเจอ เด้อนะครับผลไม้ยังมีครับแม่ๆครับผมป้อนผลไม้ได้นะครับผมเยอะแยะเลยนะครับผม มากันหลายๆเชือกนะครับผม เดินประมาณกี่นาทีชั่วโมงหนึ่งถึงไหม
ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้
2 ชั่วโมง
ถ้าช้างเยอะก็ อันนี้อยู่เยอะอยู่
เมื่อกี้นะเดินมานี่นะ
2 ชั่วโมง
พี่
ฮะ
7-8 โมง
2 ชั่วโมง
ถึง2 ชั่วโมงอยู่หรอ
โอ้
ผลไม้ในรถก็มีนะครับผม แล้วก็อยู่จนกว่าเขาจะเรียกไปแห่นะครับผม ไปก็จะโยนให้เลยนะครับผม ทั้งหมด
60แล้ว
60แล้วเหลือ30โอเค
60แล้ว
ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วไม่เห็นเรียกสักทีเลย
นู่นแหละบ่าย 2บ่าย 3ดีให้บ่าย 3
ในต้นกาปูนี่ใหญ่นี่พอดีเลยเนาะกี่ตัวอยู่นี่เนาะ
กล้วยครับแตงโมกล้วยข้าวโพด
เยอะครับแม่โอครับผมประมาณ50เชือกครับมาแห่งานกฐินนะครับผมเยอะครับเยอะ ครอบครัวใหญ่ พนะวางลงเลยฮะ30ที่เหลือแล้วก็โยนแจกๆเลย จะได้เสร็จเลยโยนลงเลย30
ตัวไทยใช่ไหม พูด ยอมลม
อยู่บ้านตราดบ้านอะไรนะนนยางเนาะ
ยางเอา
นนยางครับผม ธันวา
ครับก่อนเลยครับขอผลไม้หน่อยเร็วครับ
ครับ ขอผลไม้นะธันวา
ครับมาเร็วสวย
ในเสียงเหรอทำยังไงเสียงเหรอ
เสียงรอๆด้วยครับรอๆเลยเสียงรอๆครับ รอไม่ได้แล้วเต็มปาก
<laughs> เต็มปาก
อย่าเต็มปากแล้
เออ
ว เป็นไง ใจหน่อยเร็ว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 เฮ้ยเต้นหน่อยเต้นหน่อย โอ้ยกับคนอิ่มแล้วก็ตั้งอย่างเนาะ
เอออิ่มแล้วก็สั่งยา
เอาปลาเขาอีกแล้ว ยังไงเตะขาด้วยเตะมือเลยขาทุกเขาที่ขาซอย เฮ้ย
ไม่ใช่ใบซองวอเตอร์เซฟ อันนี้มันบ่ายโมงแล้วนี่
จากแล้วเราแต่เขาตัวมาแล้ว ตั้งจิตตั้งใจมาแล้วเราก็ต้องรอ ขอให้มีอาหารให้ช้างกินก็พอ เล่นรอบสนามขาก็ไม่ได้หรอก
เล่นรอบสนามบ่ อย่าฝ่าวแลนเดิแลนมืดได
เอาอีกแล้วฮะจกแต่เขาโอ้เด็กน้อยนี่ก็ได้
เด็กหน่อยกำลังห่าวเนาะ
เท่าไหร่ก็ที่แก่เลยเป็นไอ้ ภาพเรียกตัวดูเนี่ยอะไร เอาหน้าไปไอเป็นสัตว์ได้ดี
ตัวนักแรงงคืออยู่เลย
เออ
มาเจ้าจึงรู้เลย
เอาเลยเอาเลยเอา
ไปมาควักแกแล้วเนี่ย
เฮ้ย ธันวาธันวาเอาแล้วธันวา
เขาลือเลยนี่
ไม่มีอะไรเลยทั้งนั้นเลยเล่นแล้วเอา เออ
One, two,
two three let's go โอ้ยไม่เว้นในงานเลยงานกฐิน
เอาเนี่ย
เออ
ที่เชียร์เส้นยนต์นึง เอา
เอา เอา เอาได้ไหมเอา
ช่วยช่วยช่วย
โอ้ยเนาะอาจจะคึกแต่เด็กแท้ธันวา
ไอ้ไปปอดซองไงแล้ว ไอ้ว่าก็นี่เลยฮะ ไอ้เจี๊ยจึง ไอ้เจี๊ยข้าจึงจะเรื่องเขาเท่าเขาจะตอกเลย
เออ
เขาเรื่องได้ไอ้
ยังเน่าละชื่อเลยที่เหลือ
น้อง
<laughs> เฮ้ย
ไอ้พวกเพื่อนบุญว่ะ
ตัวเป็นแล้ว
ไอ้แค่เราจุดปอกเกลือวะเอาจาก อยู่ในแป้งกันที่เลย อันนี้แน่นอนเลยแบบลูกแบบนี้ ไอ้ก็พูดด้วยก็ มาก็เสียไม่ละมาปิ๊บเลย
กูประเภท
ไอ้ดิ้งเลยตัวนี้ดิ้งเลย
ไปจะด้วย
นะ ก็เป็นนะที่ว่าไอ้รุ่นน่ะนอนก็เป็นอาบาด
เป็นอาบา
ก็เป็นอาบาด
ถอยถอยเนี่ย
เล่น
ไม่ เนาะ ว่างาม
ไม่เด้อ
จับกัน
พอพันน่ะโยนเลยโยนเลยโยนลงไว้ก่อนเลย30นะโยนลงหมดเลย โยนลงให้หมดเลยค่อยครบเลย พอพันในอนาคต
ไปเพื่อจึง
ธันวากี่ขวบแล้วธันวา
ธันวา7 ขวบแล้วครับ
7 ขวบ
18 ธันวานี่ก็ประมาณ8 ปี
8 ปีโอ้ ธันวานี่ก็จะ8 ปี7 กว่าป๊อดคึกแต่เด็กน้อยเนาะ
เรือไม่ทิ้งลายพ่อ10อันนี้ 20% พ่อ 10%
พ่อ 10%
อันนี้20เพิ่มขึ้นหน่อย เรื่องมูดีวันดี
เดี๋ยวโยนให้ ตั้งก่อน
ไอ้ตัวพ้อง เพื่อคุณลง
ยืนเราให้กันดูเดี๋ยวว่า
เพราะว่าดูกินกำลัง
บ่แม่นตอนมาเขามา ยืนเราให้กันดูเดี๋ยวว่า
พัดชื่อพัดชื่อ ก็คือก็ต้องบุญงาน พันก็ต้องใช้พันหน่อยเนาะ ก็ต้องคุยด้วย
เราไม่เขาว่าฝ่ายเฮ็ดสมุดเขาว่าลูกเอ้า
คนตกซื่อๆแม่นบ่ บ่ได้ซ้ำ
เออมันโบกคนเต็มข้อนี่โบกคน
บ่ซ้ำแต่ตกซื่อ
ว่า
คนหรือเห็นยังแต่
เห็นเล่าเห็นเล่าเห็นเล่า
เออให้คนเต็มข้อ
คนมันได้เห็น
คนข้อตัวแม่นี่
คนน้ำแยงนะ
ผมค่อยคือการว่าจะเย็นเลยแล้วเขาก็ต้องลงตอนนี้ต้นโตมันจะลงไป ดึงลงเลย
ดีด้วยมันบลวงเนาะกันคนเหล็กตกจากข้อแล้วเนาะมันยังจับได้อยู่ มันตัวนี่เตลิดเตลิดเลยแหละไล่จับกันจนหมดเลยนะคันไปฮอดปานนั้นนะ
บุกต้องต้อง บุกต้อง
ว้าย หลวงพ่ออยู่ยังไม่หาตัวนั้น
มีตาผลไม้ได้เด้อคุณแม่ ผลไม้ได้นะครับผม
เออพอดีเราให้มาเขาดูบทดิฮะก็เลยมันใส่ เขาเรียกว่าเราให้เขาเรียกว่าเราให้เนี่ย เอ้ม่อมมากูว่าอะไรบ้างจ้ะ โมมักมาทางเนี้ย ตายไปทำกันเลยดีแบบนี้แต่กูมีคนทรงแยงแต่เกิดเขาไปทรงแยงที่บุญลำเขา
โอ้ยบอกไปยกให้รู้ก็สั่น
แสดงว่ามาเนี่ยบ่ได้ระวังในตัวนี้จังสิตกไปเนาะ
โอ้ก็คิดว่าเขาขี่น้ำกันเนาะ
มาทำกันดีๆสิ
ขี่ก็ได้เขาไม่ได้ลงข้างล่าง ใส่เอาต้น